ปีศาจแดงจะลงทำศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับอดีตแชมป์ 6 สมัยอย่างเซบีย่าทุกคนตอนนี้สามารถ support เอด้วยการเป็น member ของช่อง Lady ผีแดงกันได้แล้วนะคะ ใครอยาก support เอด้วยการเป็น member ของช่อง Lady ผีแดงคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ ปีศาจแดงจะลงทำศึกยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายกับอดีตแชมป์ 6 สมัยอย่างเซบีย่าซึ่งเป็นทีมจากสเปนที่แมนยูต้องเจอเป็นทีมที่ 4 แล้วในฤดูกาลนี้ ไล่ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเรอัลโซเซดัดรอบเพย์ออฟบาร์เซโลนารอบ 16 ทีมเรอัลเบติสและรอบนี้ 8 ทีมสุดท้ายต้องเจอกับเซบีย่าโดยจะเตะกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดก่อนวันที่ 13 เมษายน และนัดที่ 2 ไปเตะที่บ้านของเซบีย่าในวันที่ 20 เมษายนนี้ ซึ่งความเป็นไปได้ที่เราจะผ่านเซบีย่าไปด้วยปัจจัยหลักๆ ดังต่อไปนี้นะ คือในฤดูกาลนี้เราเจอกับทีมจากสเปนมาแล้ว 3 ทีม ซึ่งเป็นทีมที่มีอันดับในลีกสูงกว่าเซบีย่าทุกทีม ตอนนี้เซบีย่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 13 ของตาราง แข่ง 25 นัดชนะเพียง 7 นัด เสมอ 7 และแพ้ไปแล้วถึง 11 นัด นั่นแสดงว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าที่ควร หากเทียบกับบาร์เซโลนาที่เป็นจ่าฝูงในลาลิก้าอยู่ในขณะนี้ เรายังสามารถเอาชนะและผ่านมาได้เลย ข้อที่ 2 ฤดูกาลนี้เซบีย่ามีผลงานการเล่นนอกบ้านไม่ค่อยดี โดยเฉพาะการเจอกับทีมใหญ่ที่ออกไปแพ้บาร์ซ่ามา 3-0 แพ้แอตมาดริดมา 6-2 แพ้เรอัลมาดริดมา 3-1 ยังไม่นับรวมเกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่แพ้แมนซิตี้ 4-0 และ 3-1 แพ้ดอร์ทมุนด์ 4-1 จนทำให้ตกลงมาเล่นยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟกับ PSV ไฮโอเฟนถึงแม้จะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมมาได้ แต่ผลการแข่งขันนัดแรกที่เล่นในบ้านชนะ 3-0 มาแพ้เมื่อเล่นนอกบ้าน ตอนออกไปเยือน PSV 2-0 ก็ยิ่งเห็นชัดเลยว่าเซบีย่ามีปัญหากับการเล่นเป็นทีมเยือน ดังนั้นทัพปีศาจแดงอาจจะต้องเน้นในนัดแรกที่เจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ด ยิงตุนไว้เยอะๆ เล่นให้เนี้ยบเราก็จะผ่านเซบีย่าไปได้อย่างไม่ยากนักสำหรับนักเตะที่เราแฟนผีแดงรู้จักกันดีก็คืออเล็กซ์เตลเลสที่เราส่งไปเป็น spy เอ๊ะไม่ใช่ส่งไปให้ยืมตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะ สถิติการเจอกัน 3 นัดล่าสุดแมนยูไม่ชนะเซบีย่าเลย แพ้ 2 เสมอ 1 ถ้ามองจากสถิติตรงนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ แต่สถิติมันก็มีเอาไว้ทำลาย เหมือนเราผ่านบาร์ซ่ามาได้ จากสถิติก็ไม่ได้บอกว่าเราจะผ่านทีมจากสเปนไม่ได้อีกทีมนี่นา แถมตอนนี้โค้ชก็คนละคน ทีมคนละทีม อะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว ถ้าหากต้องการคว้าแชมป์เราก็ต้องผ่านไปให้ได้ทุกทีมยูไนเต็ดสู้ๆจ้า เรายังคงร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปกับทัพปีศาจแดงไม่ว่าจะเจอใคร แมตช์ไหนจะดึกแค่ไหนเราก็พร้อมเชียร์เสมอนะคะ ใครอยาก support เอด้วยการเป็น member ของช่อง Lady ผีแดงคลิกลิงก์ได้เลยค่ะ ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ